บาสและเพื่อนอีกสองคนคือนนท์และป่าน เป็นนักทำคอนเทนต์เดินป่า พวกเขาตัดสินใจลัดเลาะเข้าสู่เส้นทางที่ชาวบ้านในพื้นที่เตือนว่าเป็นป่าปิด แต่ด้วยความคึกคะนองพวกเขาไม่ฟัง ทันทีที่ข้ามลำธารลึกลับเข้าไป หมอกหนาจัดก็ปกคลุมจนมองไม่เห็นทางแม้แต่ก้าวเดียว ทิศทางในเข็มทิศหมุนวนไม่หยุด จนกระทั่งพวกเขาหลุดเข้าไปในหุบเขาที่ซ่อนตัวอยู่ และพบกับหมู่บ้านดอนไม้แดง หมู่บ้านนี้เป็นบ้านไม้เก่าใต้ถุนสูง ตั้งเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ แต่แปลกที่ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีเสียงไก่ขัน แม้จะเป็นเวลาเย็น ทุกคนที่นี่ใส่เสื้อผ้าสีหม่น ผิวพรรณซีดเซียว และที่แปลกที่สุดคือ ดวงตาของทุกคนจะจ้องมองไปที่ลำคอของคนแปลกหน้าเสมอ ลุงอินผู้ใหญ่บ้านรับรองให้พวกเขาพักที่เรือนรับรองแขกกลางหมู่บ้าน พร้อมยื่นตะเกียงน้ำมันให้หนึ่งอัน และกำชับด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ให้ดับไฟทุกดวงบนเรือน เหลือเพียงตะเกียงนี้ ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกจากใต้ถุน ห้ามตอบ ห้ามชะโงกหน้าลงไปมอง หากมีใครมาเคาะประตู ให้ถามว่ามาทำไม ถ้าไม่มีเสียงตอบ ห้ามเปิดเด็ดขาด เวลาประมาณ2 ทุ่ม ความมืดสนิทเข้าปกคลุม บาสและเพื่อนทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ทันใดนั้นเสียงขูดดังขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน มันเหมือนคนเอาเล็บยาวๆ มากรีดกับไม้กระดาน แกรก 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 ตามมาด้วยเสียงของป้าบาสที่เสียชีวิตไปแล้วดังขึ้นมาว่า บาส มียาไหม ป้าเจ็บแผลเหลือเกิน ลงมาหาป้าหน่อย บาสเกือบจะลุกไป แต่ป่านคว้าแขนไว้ แล้วชี้ให้ดูที่รอยแตกของพื้นไม้ สิ่งที่เห็นไม่ใช่คน แต่เป็นเส้นผมยาวเฟื้อย ที่สอดแทรกขึ้นมาตามรอยแตกของไม้กระดาน พยายามจะพันข้อเท้าของพวกเขา พวกเขาต้องนั่งเบียดกันกลางห้อง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น ปัง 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 บาสตะโกนถามตามกฎ มาทำไม ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจฟืดฟาดที่หน้าประตู นนท์ที่คุมสติไม่อยู่ เผลอชะโงกหน้าไปที่หน้าต่างที่ตอกตะปูไว้ เขาเห็นชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ยืนล้อมรอบเรือนพัก ทุกคนถือมีดลงอาคม และจ้องมองขึ้นมาด้วยนัยน์ตาที่เป็นสีขาวโพลน ลุงอินที่เป็นคนใจดี ตะโกนขึ้นมาว่า พวกมึงผิดกฎ พวกมึงแอบมองพวกลูกบ้านกู แท้จริงแล้ว หมู่บ้านนี้เป็นที่กักขังผีปอบ ที่ชาวบ้านต้องคอยสังเวยคนแปลกหน้า เพื่อให้คนในหมู่บ้านมีชีวิตอยู่ต่อ บาสและเพื่อนตัดสินใจใช้ถังน้ำมันตะเกียงราดพื้นแล้วจุดไฟเผาเรือนเพื่อเปิดทางหนี แสงไฟทำให้พวกชาวบ้านและสิ่งนั้นใต้ถุนบ้านชะงัก พวกเขาวิ่งฝ่าป่าออกมาอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งรุ่งสว่าง พวกเขาพบว่าตัวเองนอนสลบอยู่กลางป่าช้ากองฟอน รอยเล็บที่ขูดไม้เมื่อคืน กลายเป็นรอยเล็บที่ขูดอยู่บนฝาโลงเก่าที่พวกเขานอนทับอยู่ และที่น่าขนลุกที่สุด ในกระเป๋าเสื้อของบาส มีเศษไม้กระดานแผ่นหนึ่งติดมา บนนั้นมีลายมือที่เขียนด้วยเลือดว่า แล้วจะกลับไปรับที่บ้าน